สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัส,สบ,บดีการงานจะมีเรื่องให้คิดเยอะคิดมากอาจจะต้องตัดสินใจหรือต้องแก้ไขปัญหาเรื่องงานที่ทำอยู่ถ้ามีใครมาพูดนั่นพูดนี่ให้ฟังต้องระวังนะคะเพราะว่าเขาเหล่านั้นกำลังจะมาเป่าหูเราเบี่ยงเบนเรื่องให้เราเข้าใจผิดต้องหนักแน่นนะคะและถ้าใครในช่วงนี้มาชวนเราลงทุนหรือชวนเราย้ายงาน ขอให้อยู่นิ่งๆก่อนค่ะดูท่าทีก่อนอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจนะคะเพราะมีโอกาสที่จะตัดสินใจผิดพลาดได้ในเรื่องของการเงินการเงินอะไรที่คาดหวังไว้อาจจะยังไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังนะคะเพราะอาจจะต้องใช้ระยะเวลารอคอยเวลาสักพักหนึ่งช่วงนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับการเดินทางค่อนข้างเยอะให้ระวังเรื่องของทรัพย์สินสูญหาย อย่างเช่นกระเป๋าตังหายมือถือหายอย่างนี้ต้องระวังให้ดีนะคะความรักสำหรับคนมีคู่ดีเลยค่ะ คู่ของคุณจะใส่ใจคุณเป็นพิเศษเข้ามาดูแลเอาอ,อกเอาใจหรือก่อนหน้านี้ถ้าคู่ไหนที่มีปัญหากันแนะนำว่าให้เปิดอ,อกคุยกันนะคะจะสร้างความเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นค่ะแล้วก็ให้ระวังเรื่องของความไม่ซื่อสัตย์กับคนรักของเรานะคะเช่นแอบไปมีเล็กมีน้อยมีกิก๊กถ้าใครเป็นแบบนี้โอกาสที่จะถูกจับได้สูงมากๆเลยค่ะความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสจะได้จะโดนนะคะคบใครคุยกับใคร บอกได้เลยค่ะว่ามีโอกาสเสียตัวสูงมากเลยค่ะส่วนน้องๆหนูๆวัยรุ่นวัยเรียนก็ขอให้โฟกัสในเรื่องของการเรียนก่อนนะคะเรื่องความรักอยากให้พักไว้ก่อนเรียนให้จบทําอนาคตของเราให้ดีก่อนค่ะในเรื่องของสุขภาพให้ระวังเรื่องของช่วงล่างค่ะอาจจะเป็นขาเขา่าเกิดอาการเหน็บชาการเป็นตะคิว ถ้ามีเกณฑ์ต้องเดินทางให้ตรวจเช็คความเรียบร้อยของรถให้ดีนะคะเพราะอาจจะเกิดปัญหาระหว่างทางได้โชคลาบอาจจะไม่ชัดเจนถ้าจะเสี่ยงโชคหรือจะลงทุนต้องเป็นการเสี่ยงโชคหรือลงทุนในระยะสั้นๆแบบตีหัวเข้าบ้านค่ะแต่ถ้าเป็นการลงทุนระยะยาวอันนี้ไม่ค่อยแนะนำนะคะเลขนำโชคของคุณคือเลข5และเลข6ค่ะ